เอาละกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ แล้วนี่คือเกม Final Fantasy A Realm Reborn เป็นภาค สิบห้า เอ้ย สิบสี่ ออนไลน์ครับสำหรับเกมนี้ก็มีลงทั้งของ พี ซี ของ พี เอส สาม แล้วของ พี เอส สี่ ครับ และนี่ก็ผมก็เคยเล่นไปแล้วรอบนึงในของ พี ซี เอ่อถ้าเกิดมีเสียงแทรกยังไงก็ขอขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ เพราะว่าข้างบ้านก่อสร้างอยู่ผมอัดตอนเช้า แล้วนี่แล้วผมเออแล้วพูดถึงไหนแล้ววะ ผมเล่นถึง พี ซี เพื่อ เอ่อไปจนตันประมาณสองอาชีพครับสำหรับ พี ซี อันนี้ก็จะมาเริ่มเล่นใหม่ ก็ก็แค่เป็นคลิปเชิญชวนมาเล่นด้วยกันครับ อันนี้จะเป็นการเลือก Data Center คืออะไรวะเนี่ยจำไม่ได้นะครับ เอ่อเวอร์อ๋อ รู้สึกว่าจะต้องสักครู่นะครับ ผมหาเซิร์ฟ ต้องเล่น Elemental ครับ เพราะว่ามันจะมีเซิร์ฟนึงที่คนไทยอยู่กันเยอะ แล้วนี่ก็จะเป็นคลิปเชิญชวนเหมือนกันว่า เออ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีเซิร์ฟทอนทอนเบอรี่ไงนี่แหละ ที่คนไทยจะเล่นกัน มีกิลคนไทยอยู่เยอะครับ ก็รับรองว่าไม่เหงาสำหรับเกมนี้ อ่ะ ข้อฉากแรก
Ah, Hydaelyn.
ได้เล่น
A vibrant planet blessed by the light of the crystal.
เอการนี้จะเป็นการเกริ่นเนื้อเรื่องครับ
Amid azure seas, encompassing the westernmost of the three great continents, there lies a realm embraced by gods and forged by heroes. Her name, Eorzea.
อ่าฮะ
The annals of Eorzean history chart the rise of a succession of great civilizations,
ตามนั้นครับ อีโรเซีย เป็นโลก ของ Final สิบห้า ภาพสวยครับ ใน พี ซี ก็ ภาพสวย
each one enjoying an age of peace, the Astral Eras.
สำหรับเกมนี้ก็จะแบ่งออกเป็น
To date,
สามสี่ เผ่าพันธุ์นะครับ แล้วก็มีอาชีพให้เลือกเยอะมากเยอะจริงๆครับ
all have proven ephemeral.
ทั้งอาชีพหลักและอาชีพรอง มีเป็นสิบครับ รวมๆแล้วอ่ะ แล้วก็ quest อีกนับไม่ถ้วน รับรองเล่นไม่เบื่อ แต่ ว่ามันจะน่าเบื่อตอนเก็บเวลอะครับ
In the year fifteen seventy-two of the sixth and most recent Astral Era,
มันยาก ยิ่งเวลหลังๆแล้วมัน quest หมดอะไรเงี้ย
the Northern Empire of Garlemald amassed a great army at the heart of Eorzea, seeking dominion over all.
ต้องมานั่งวิ่งเก็บ phase แล้วเก็บ กันยาวๆอ่ะ พวกจัดนะครับ
Rising in desperate resistance, the forces of the Eorzean Alliance met their would-be conquerors in the field.
สงครามในสมัย นั้นครับ
Yet, even as the battle raged, the lesser moon, Dalamud, was plucked from the heavens through imperial machination.
ระเบิดได้รุนแรง ภาพสวยครับสำหรับ
From its core emerged the elder primal Bahamut, who unleashed his fury upon the realm.
Final นี่ต้องการันตีเรื่องคุณภาพของ cutscene แล้วก็ เนื้อเรื่องที่สุดยอดครับ ถึงแม้ว่าหลังๆมานี้จะเน้นไปที่ cutscene ซะบ่อยๆก็เถอะ
The devastation brought Eorzea to its knees and the era to its end.
อ่าฮะ ยังไงภาพ ช่วงหลังๆก็นะ อย่างภาคสิบสามอย่างนี้ก็ ภาคสิบสาม สอง Gaming Return อะไรอย่างเงี้ยจะ จริงๆทำออกมาทำไม <laughs> ถึงมันจะเออสนุกกันก็เออผมก็เล่นอะ แต่ก็นะ
Five years have come
อันนี้จะ เป็นห้า ห้าปีต่อมาครับ
and gone. The light of life still shines upon Eorzea.
ก็จะเป็นแสงสว่างได้อาบสู่เอโรเซียอีกครั้ง
Man labors tirelessly to raise himself from the calamity's ruin.
เป็นยุคสมัยที่ ผู้คนใฝ่ฝันครับ <laughs> เวทมนต์แล้ว
The realm is forever changed, a stranger to him once more.
การผจญภัย อื ม อือหือ
Yet heedless of what lies ahead, he shall press on.
ตอน นั้นผมเล่นอาชีพหลักเป็นนักธนูครับเป็นบาร์ด เป็นนักดนตรีครับ
Spurred by the promise of peace and prosperity.
สาย buff คอยช่วยเพื่อนแล้วทำ damage เป็น ดี พี เอส ของทีม แต่ damage ไม่ได้สูงส่งอะไรมากมายครับ
Amid this period of great change, an adventurer
อ่า ฮะ
arrives in Eorzea, one whose tale is yet unwritten.
สวยครับ ภาพนี่เห็นแล้วขนลุกอะ โอเค
May he ever walk
In the light of Crystal
in the light of the crystal.
เมื่อเขาเดินเข้าไปในแสงสว่างของคริสตัล แสงคริสตัล จุดโอเค ก็มาสร้างตัวละครครับ Welcome to Eorzea นี่ นี่ครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเผ่าพันธุ์ครับ อันนี้เป็นเผ่ามนุษย์เอลฟ์แล้วก็ เรียกว่าอะไรลาลาฟอลาลาเฟลอะ นี่เป็นแมว ตอนนั้นผมเล่นเป็นตัวนี้ครับ เป็นแมว แล้วก็ตัวใหญ่ ก็คงจะกลับไปเล่นเป็นแมวอีกครั้งครับ อาจารย์นะหรือเล่นมนุษย์ดีวะ เล่นแมวเนี่ย อือฮะ เล่นเป็นผู้หญิง โอเคแป๊บนึงนะครับ อ้าวอุ้ยอยู่ๆจับแก้ผ้าเฉยเลย อ่า สวย ยืนเฉยๆไปนั่นแหละ โอเค ตามนั้น confirm ไป Seeker of the Sun อันนี้จะเป็นตาม มันจะมีค่า status แตกต่างครับ Seeker Seeker of the Moon กับ Seeker of the Sun ผมเล่นเป็น Sun นี่แหละ ผมไม่ได้สนค่า status ขนาดนั้น อันนี้ส่วนสูง แมวก็ต้องตัวเล็กๆซี่โอ้โอเค โอเค <laughs> พูดอะไรเนี่ย บัตรไซส์ หน้าอกครับ อือหือมันบึ้มซะเชียวซะจริงเชียว ไม่ต้องใหญ่มากครับ ผมผมไม่เน้นขนาดครับ เน้นที่รูปทรง โอเค เดี๋ยวยังไงขออนุญาตแต่งตัวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกที นะครับ แล้วผมก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือตัวละครตั้งต้นของผม โอเค จากนั้นก็ไอ้พวก วันเดือนปีเกิดพวกนี้จะทำเพิ่มความสามารถมันเหมือนเหมือนเป็น status นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วอะไรเป็นอะไรมั่ง เลิกเลิกไปเถอะ อันนี้ก็เนี่ยครับ มันจะมีค่า resist ขึ้นที่ฝั่งซ้ายมือครับ resist ธาตุ หรือว่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มความสามารถของธาตุนั้นๆครับ ซึ่งก็ไม่มีผลแตกต่างอะไรกันมาก ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเล่นอะไรเนี่ย ว่าจะเล่นเป็น Dragoon นะครับ อ่ะ เอามาสักอัน Gladiator อันนี้ อันนี้อาชีพอะไรวะ อ๋อ อันนี้เป็น Monk ครับ เป็นพวกสัตว์ใช้หมัด นี่ครับ Dragoon Lancer Archer อันนี้จะเป็นสายเวทครับ มีจอมเวทมนต์ขาว อันนี้จะเป็น Summoner ครับ แล้วก็จอมเวทมนต์ดำ สาย war ก็นี่ครับ Gladiator เป็นพวกแท้งครับ แล้วก็อันนี้เป็น Monk อย่างที่พูด อันนี้ก็อันนี้ก็แท้งเหมือนกันครับ เป็นใช้ใช้ขวาน เปลี่ยนจากดาบเป็นขวาน Lancer นี่เป็นใช้หอกครับ Dragoon ของ Final นั่นแหละครับ จะเล่นเป็นนี่แหละ จริงๆ เรื่องสายอาชีพพวกนี้ไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากครับ เพราะว่า เราสามารถ เราสามารถเล่นได้ทุกสายเมื่อพอถึงสถานการณ์หนึ่งครับ พอเราเวลตันเวลนึง หรือว่าตอนไหนก็ได้ เราจะไปรับ quest เพื่อที่จะทำทำของอาชีพอื่น เพื่อจะปลดล็อกอาชีพนั้นๆได้ครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ทุกอาชีพจริงๆ เออผมเล่นทอนเบอรี่ไม่ได้ครับตอนนี้ เอาเป็นว่าอันนี้จะเป็นตัวแรกที่ เรียกว่าไงเดียว จะเป็นตัวทดลองเล่นให้ดูแล้วกันครับสำหรับตัวนี้ โอเค อ๋อจริงๆอยากสร้างทอนเบอรี่นะ เผื่อจะเติมเล่นอะไรยังไง โอเค เป็นนี่ล้าน เอ่อ เอ่อ จะใส่ชื่อ โอเค คีย์บอร์ดกดสามเหลี่ยม เป็นชื่ออะไรดี ก็ลองดูก่อนครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า Summer Sky Summer โอเค S K Y อยู่ไหน โอเค Confirm โอเค ได้แล้วครับ Begin ไม่เลย และนี่คือแม่สาว ของเรา มาดูกัน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับสำหรับเกมนี้เลิกเล่นไปเป็นปีแล้วละมั้ง กลับมานั่งเล่นใหม่นี่เริ่มใหม่หมดเลย เพราะว่าตัวเก่าไม่ได้เติมตังค์เลยผมจำ ไอ ดี ไม่ได้แล้วด้วย คนละเซิร์ฟกันด้วยครับ คนละโลกนี่คนละโซนครับ เพราะว่าตัวเก่าผมเล่นมันน่าจะเป็นโซนสามแล้วเหรอจำไม่ได้ละโซน Japan นะครับน่าจะใช่ ไม่งั้นก็ อี ยู อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ของ เอ็น เอ แน่ๆแต่โซนของเครื่องนี่มันเป็น เอ็น เอ ครับ ก็เลยจำเป็นต้องสมัคร ไอ ดี ใหม่
Here.
ได้ยิน นี่แม่สาวแมวเหมียวเรา
Here.
ได้ยินรู้สึก เหมือนเป็นเสียงจากคริสตัลครับ Crystal of the Light เราเป็นเหมือน guardian ผู้พิทักษ์แห่งแสงสว่าง อ๋อและอยู่ๆก็มีความมืดปรากฏตัวทันใดนั้น Summer Sky ก็ยืนมอง และทำอะไรไม่ถูกที่มันเรื่องอะไรกันนี่ พูดบ้าอะไรวะกู ได้ยินรู้สึกแล้วก็คิด อืมอืมแสงสว่างโล่เลยครับ กลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าใช่ไหมนี่นี่ครับ ชุดนี่คือชุดอะไรวะ ชุดตอนเวลห้าสิบของดากูนครับ เท่ปะล่ะอือหืออ่าฮะ อยู่ก็มาบวกกันซะงั้นน่ะโอเค เหมือนฉากแรกจะจบไปแล้วครับ อ่าเดี๋ยวตัดเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่เริ่มเล่นเลยละกันนะฮะ แล้วผมก็มาถึงเอลโอเซีย
Beneath the boughs of its towering trees
เป็นที่นี่เป็น เออเขาเรียกว่าการเดียนเนี่ยการเดียนเนอร์หรือ
lies the woodland city-state of Gridania.
ไงเนี่ย อ๋อ กิดาเนียครับ ชื่อหมู่บ้านนี้ เป็นหมู่บ้านแห่งขุนเขาหมู่บ้านแห่งพงไพรครับตะกี้ก็มีฉากตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆครับ แต่ก็ไม่มีอะไร มาก
Once a sanctuary from the world beyond the hedge, even the mighty elementals, eternal guardians of the forest,
สำหรับเกมนี้จะมีการเล่า cutscene อยู่เป็นสองวิธีครับ คือ cutscene ที่เป็นการพูดคุยกันของตัวละครที่มีคนพากย์ครับกับกับ
could not forestall the coming of the seventh Umbral Era.
cutscene ที่ พูดแบบเหมือนสมัยก่อนครับ เป็นตัวหนังสือขึ้นมาให้เราอ่าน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 แบบไม่มีเสียงพากย์ครับ มีแค่เสียงดนตรีอะไรเงี้ย
However, the goddess Nophica was never one to forsake her children,
อ๋อฮะ
and today she welcomes another brave soul.
นี่ครับเราก็นั่งรถคันนี้มาครับที่โชโกโบลากอยู่ มาพร้อมกับผู้กับคนอีกสามคน
One who may yet play a telling role in the tale of this great realm.
ดูฉากกันไปครับ จะไม่พูดอะไรมากสำหรับเกมนี้ นี่ครับการเล่า cutscene แบบว่าเป็นคำพูดเป็นช่องๆขึ้นมา เอาอะไรให้เราเนี่ย อ๋อแล้วก็การเกิดของเกมนี้จะแต่ละอาชีพจะเกิดคนละที่ครับ มันจะมีอยู่สามเมืองหลักๆครับที่คนจะไปเกิด พวกสายแท้งสายอะไรพวกนี้จะไปเกิดอีกเมืองนะครับเป็นเมืองทะเลทรายพวกนักเวทจะไปเกิดที่เมืองที
May the matron take her to her bosom,
่ เหมือน จะเป็นเมืองบนภูเขาครับ
that she may never want.
เมืองนั้นสวยดีเป็นเมืองเหมือนเป็นศูนย์ หลักละ
And in her heart sow serenity,
ว้าไปว้ามาบ่อยเหมือนกันเมืองที่มีกิลด์หลัก
purity, and sanctity.
ประมาณนั้นครับ ผมก็ไม่เคยเล่นดากูนมาก่อนนะครับ Final Fantasy สิบสี่ นี่ครับ เปิดฉากมาด้วยภาพนี้ การก้าวแรกสู่กีดาเนีย นักเวทมนต์ขาวก็อยู่ที่นี่ครับ มีน่าจะมีดากูนแล้วก็นักเวทมนต์ขาวแล้วก็อะไรวะ summoner นี่ไม่แน่ใจนักธนูอีกอาชีพนะครับที่อยู่ที่นี่ ที่จะเกิดที่เมืองนี้ อือหือ ชุดนี้มันเซ็กซี่จริงๆ โอเคเดี๋ยวจะตัดฉาก cutscene ไหมครับ โอเคแล้วผมก็ได้เล่นแล้ว controller เมาส์คีย์บอร์ดก็ต้องเป็น controller สิครับ โอเคเดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้ไปครับ เอ่อกดยังไงวะ โอเคการควบคุมก็จะเป็นเหมือนเกมทั่วไป อันนี้คือการใช้ skill ครับกด อาร์ สอง แอล สอง มันจะมีอยู่สองฝั่ง อาร์ หนึ่ง จะเป็นการ set set skill ครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ กดอะไรเพื่อคุยอะ โอเค กด X ครับพอเข้าไปในใกล้ๆเป้าหมาย แต่ก่อนก็ใช้จอยเล่นครับเป็นจอย Xbox ของ พี ซี โอเคเป็นรับ quest มาครับเป็นเกมออนไลน์เก็บเวลทั่วไปครับสำหรับเกมนี้ ไม่มีอะไรมาก โอเคโค้ด เอ่อ confirm close โอเค นี่ครับ ดูภาพดูอะไรนี่คือภาพในเกมครับ ไม่ใช่ cutscene แต่อย่างใด จัดว่าสวยครับ บ้าลุย quest กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเป็นว่า ถ้าอย่างไงก็ คงไม่ได้อัดบ่อยครับเป็นแค่ ฉากเปิดตัวเท่านั้นเอง พูดอะไรวะเนี่ย โอเคกด X อีกที ผมผมก็เล่นข้ามมาจนถึงตรงนี้ครับ นี่เป็นแบบหน้าเมืองครับ มีแต่มอนเลเวลกากๆก็จะมาดูวิธีการต่อสู้ครับ ผมไม่แน่ใจว่าสู้ยังไง กด X เพื่อล็อก แล้วกด skill กด อาร์ สอง ครับ แล้วก็เห็นไหมครับ skill อยู่ตรงขวาล่าง กด อาร์ สอง โอ แล้วสู้ไงอะ โอเคปกชกปกติ กด X รัวๆครับ มันจะเป็นเกม อาร์ พี จี ทั่วไปครับ ไม่ไม่มีอะไรมาก การสู้ไม่มี จะมี skill บาง skill ที่เราสามารถหลบได้ครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องยืนรับแลกไปอย่างนี้ครับ โอเค นี่เป็นแค่เป็นมอนกากๆเท่านั้นครับ สำหรับเกมนี้จะมันจะสนุกตอนเวลหลังๆครับ ตอนตีบอสอะไรเงี้ย ลงดันใหญ่ๆแล้วลงไปตีบอสลุมบอสกัน มันยิ่งพวกอะไรวะ พวกอีฟรีดพวกอะไรพวกเนี้ย ผมจำไม่ได้แล้วมีตัวอะไรบ้าง แต่สนุกดี ลงตีทีตี้สี่ห้าคน เยอะกว่านั้นอีกมั้งจำไม่ได้แล้วเท่าไหร่ เยอะอะสองตี้ รู้สึกว่าตี้นึงจะมีอยู่สี่สามสี่คน โอเคได้ skill ที่ต่อมาครับ อือหือ เออเหอ ทำอะไรได้เนี่ย เหมือนจะมีติดคำสาปด้วยครับ ไอ้พวกนี้ใช่ระดับบอสต้นไม้แล้ว บอสของ map หรือเปล่าวะ ผมจำไม่ได้ ลองเสียบไหมอือฮือ หามาตีกูแล้ว เข้ามา อือโดนไปเก้า โอเค มันจะมี skill บาง skill ที่จะ cooldown พร้อมกันครับ อย่าง skill โอ้ยผมไม่รอดว่ะ เห็นแล้ว อย่าทำกูขอร้อง ไม่ได้ตั้งใจ ยังไงมันก็เวลสามสิบ เอ้ย เวลสิบสอง เอาอะไรไปสู้วะ โอเค ผมก็มาลองระบบ แล้วก็เชิญชวนการเล่น โอ้โห ฉากไม่สวยเลย ไอ้บ้า นั้นฝนตก อ่ะ ช่างมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ใครสนใจก็เดี๋ยว กลับมาเล่นกันได้ครับ มันจะมีขายแล้ว แต่ต้องเติมรายเดือนนะสำหรับเกมนี้ เดือนละเท่าไหร่พันนึงมั้ง ไม่แน่ใจ จำไม่ได้ละ ลืมไปดูข้อมูลมาด้วย อ่ะฮะ นั่น มีคนขี่โชโคโบมา ไอ้พวกนี้จะได้ตอนเลเวลหลังๆครับ โอเค ถ้ายังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย